สวัสดีนะครับ อ่า นี่นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ FC ทุกท่าน อืมอ้าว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 โดนละชนแล้วนะครับ โดนละชนแล้วนะครับ
แกล้งผมนะพี่ดูเขาแกล้งผม
นี่นะครับ นี่ครับ โอ้ยโอ้ย
เอ้าเขายังไม่เลิกแกล้งผมอีก ไปดูอะไรนะ
นายโพธิโดนแกล้งนะ FC
บอลสีนะเนี่ยสามพันนะพี่น้องคุณรู้เสียวเหลือเกิน
อืม
นี่นี่พี่นาที
คุณนาทีแกล้งนายโพนะ
นี่บอลสีนะต้นละเป็นหมื่นนะครับ
คุณนาทีแกล้งนายโพ
เอามาไหนอ่ะเอามาไหน
ก็ก๊อกนิวเอามามอบให้ลุง
เหรอ
ครับผม
โอ้ สวัสดีครับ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 
แสนทรัพย์พอดี
แต่รับแล้ว
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องลำดิอย่างนี้
ลำแล้วครับ
เอาลำไปแล้วเหรอ
ลำไปแล้วครับผมวันเกิด
ลุงพันธุ์ไปไหนลุงพันธุ์ไปไหน
วันเกิดด้วยครับ
เอาเหรอให้เพื่อนดีครับให้เพื่อนดีครับผมเป็นสูงมากครับผมเออมามากันจะไปลำกันครับ
ครับขอบคุณ
ไม่มันชื่อดอกอะไรอ่ะ
น้องนายกมาไว้ให้ลุงเลย
อะบอลอะไรไม่รู้นะ บอลอะไรนะ
ฮกหลงฮกหลง
บอลหลง
ฮะ
ฮกหลง
หกหลงหกหลง
โอบรอนหลง
เอามายกลงเลยแม่
ก็ยกแม่เจ้าอ่ะ
ไฟยานมันหัก มันหักเลยเจ้าที่โทษไฟ
คนรักคนหลง
น้องเจอคิดถึง
ผู้ใดมาแล้วบ่ดิ
นี่ครับผม
โอ้
สวัสดีค่ะ ดูดีดีดีอ้อนอ้อนดูอ้อนนะครับ
นะยกน้ำนี่หน่อย
ได้ครับได้ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ.